สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม เช้านี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับผมก็ ใกล้เข้าปลายปีแล้วนะครับผมชุดนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ JT ฟาร์มครับก็มีประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวครับผมก็จะมีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะครับผมก็ เพื่อนๆลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ นะครับผม ตอนนี้เราก็ปล่อยนกให้ออกมารับแดดตอนเช้าแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวครับเดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดพฤศจิกาครับผมตอนนี้เดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่าอันวันนี้ก็อัปเดตเป็น เดือนพฤศจิกายนครับผมอัปเดตล่าสุดของ JT ฟาร์มของเราครับผมลูกนกกระจอกเทศก็เหลือประมาณนี้แหละครับผม ก็ช่วงนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็ไข่น้อยแล้วครับผมก็บางฟาร์มก็เริ่มไข่บางฟาร์มก็เริ่มหยุดไข่ ก็แล้วแต่ครับผมเพราะว่าเขาคือสัตว์เลี้ยงนะครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้นกกระจอกเทศทักเข้ามาครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ครับสำหรับ JT ฟาร์มเฮาเหลือนกอยู่ประมาณนี้ครับช่วงนี้นกขาดตลาดแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ลูกนกก็ฝากทักเข้ามากันครับผมตอนนี้จะมีใส่หนึ่งเดือนกับสองเดือนนะครับผมพ่อแบ่งปันกันอ่าให้เกษตรกรไปเลี้ยง ให้เกษตรกรไปเลี้ยงไปอ่าศึกษาไปเรียนรู้ครับผม อ่าก่อนเลี้ยงก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ครับผมเฮาจะมี คำแนะนำในการเลี้ยงคำแนะนำในการให้อาหารครับผมก็ พ่อแม่พี่น้องก็เวลาจะเลี้ยงนกก็ต้องศึกษานิดนึงครับผมว่านกอาหารเอ่ยนกกระจอกเทศกินอาหารอะไรบ้างครับผมโดยปกตินกนกเด็ก อายุหนึ่งเดือน สองเดือนสามเดือนจนถึงปีสองปีสามปีอย่างเงี้ยครับ อ่าเฮาทางเฮาก็จะมีคำแนะนำให้เกษตรกรครับผมมีคำแนะนำให้เกษตรกรมา ศึกษาเรียนรู้กันครับผมก็ อันดับแรกก็เกี่ยวกับหัวอาหารก่อนครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมการเลี้ยงนกกระจอกเทศหัวอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญในการดูแลว่าอ่าลูกนกควรจะเป็นแบบไหนควรจะให้อาหารขนาดไหนครับการให้อาหารก็ต้องมี limit ในการให้นะครับผม บ่แม่นว่าสิให้ไปมื้อละเป็นเทเป็นกระบุงเป็นถ้วยเป็น ซ้ำใหญ่ๆจนล้นก็บ่ได้ครับผม เพราะฉะนั้นเวลาให้เราก็ต้องรู้ว่าเช้าหนึ่งเขาจะรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่ในการกินอาหารกับ การเฮ็ดง่ายๆก็คือการคำนวณง่ายๆก็คือนกกระจอกเทศในการกินอาหารแต่ละวันก็กินตามน้ำหนักเขาครับผมน้ำหนักนกกระจอกเทศอ่าเฉลี่ยอยู่ที่ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวกับหมายความว่า นกกระจอกเทศ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณร้อยกิโลก็กินอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบโลก็ได้ครับผม แปดโลถึงสิบโลต่อมื้อครับผม เพราะฉะนั้นแปดโลสิบโลก็บ่แม่นว่าเลี้ยงแล้วสิจนไปหนาครับผม อ่าวัตถุดิบอยู่บ้านเราก็เยอะแยะครับผมแต่ละภาคแต่ละโซน อย่างภาคกลาง ก็จะเป็นโซน อ่าที่มีแหล่งวัตถุดิบเยอะแยะก็จำพวกหัวอาหารจำพวกข้าวพงข้าวโพดอะไรประมาณนี้ครับผมภาคอีสานเราจะ เน้นเป็นพวกอ่าลำลงสีข้าวหรือว่าหญ้าตามท้องทุ่งท้องนาครับผมที่งัวควายกินได้ครับพี่น้อง ก็สามารถมาสับมาหั่นมาบดมาแล้วแต่เทคนิคในการเลี้ยงครับผมมาสับมาบดบดได้ครับผมส่วนโซนภาคใต้ก็จะมีจำพวกกากบงกากปาล์มครับผม อันนี้ก็เฮาเว้ายกตัวอย่างครับวัตถุดิบแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเฮาก็สามารถประยุกต์ได้ ภาคตะวันออกก็เกี่ยวกับข้าวโพดครับผมข้าวโพดหลายยิ่งดีครับนกกระจอกเทศมากหลายครับผมกินเข้ามาแต่เที่ยเนี่ยโอ้อ้วนง่ายดีครับผม อันนี้เฮาก็มาอธิบายการเลี้ยงเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับอาหารครับ หลักโภชนาการอาหารลูกนกกระจอกเทศ ในการเลี้ยงก็คือเฮาต้องให้ได้ตามสัดส่วนที่นกต้องการครับผม อันนี้ก็ยกตัวอย่างครับผมพี่น้อง อ่าถ้าเกิดว่านกกระจอกเทศอายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน อ่านกน้อยครับผมอันนี้เขาเขาเขาเอิ่นนกน้อยเด็กน้อยครับผมพี่น้อง เพราะฉะนั้นการกินอาหารก็คือกินแบบเด็กน้อย เด็กน้อยกินหยังแน่สันครับผม เขายำเขาอ่าบด ยำเขาแต่ว่าซุมื้อก็ได้ง่ายเนาะเป็นการบดต้มเนาะครับแต่ว่าคันเป็นนกกระจอกเทศก็แบบลักษณะเดียวกันครับผม บ่ว่าบ่แม่นว่านกน้อยไปกินลาบหมูลาบงัวไปเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกโภชนาการเด็กให้ออกนะครับผม เด็กน้อยอายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราก็ต้องกินอาหารเด็กน้อยครับอาหารไก่ยี่ห้อหยังก็ซ้ำแต่ว่าต้องเป็นไก่เล็กครับผม บ่แม่นว่าเลี้ยงตัวน้อยจั่งซี้ไปเอาไก่ไข่มาให้กินอ่าปัญหาที่ตามมาคือนกรับโปรตีนหลายเกินไป รับสารอาหารที่ไม่ควรจะได้ใช้เยอะเกินไปก็เฮ็ดให้นกขาเสียได้ครับพี่น้อง ขาเสียในที่นี้ก็หมายความว่า นกขาบิดขาเบี้ยวขาแบะไปทั่วทีปครับผมเพราะว่าหลักหลักโภชนาการอาหารไม่เพียงพอครับผม และอีกสิ่งหนึ่งก็คืออ่าเกี่ยวกับระบบคอกครับผมพี่น้อง คอกคอกเล็กเกินไปสำหรับตัวนกก็อาจจะบ่ดีครับผมเพราะว่านกเขาต้องมีอ่าระยะเวลาการวิ่งระยะอ่าช่วงที่เขาต้องออกกำลังกายตอนเช้าครับผมนกคอกแคบก็เดี๋ยวให้นกขาเสียได้ครับพี่น้องนี่ อันนี้จะบริเวณที่เฮา เลี้ยงนกไว้ครับผม นกหาวดีครับพี่น้อง เบิ้งเดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกคอกหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้คอกเด็กหน่อยครับเดี๋ยวจะไปลุ่งรุ่งรุ่นหาเดือนครับ ครับพี่น้องนี่ก็ อีกคอกหนึ่งของเฮาครับผม นี่คอกนี้จะเป็นรุ่นนก นกยูมีอยู่อ่า รุ่นสี่เดือน ครับผมสามเดือนแล้วก็สี่เดือนครับผมจะมีสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ห้าเดือนประมาณสองตัวนี่ครับผมที่เฮาแยกไว้เนาะเพราะว่าเฮาจะบ่ได้ไปร่วมกับอ่ารุ่นรุ่นเต็มๆรุ่นใหญ่ครับผมอันนั้นห้าเดือนกว่ากำลังจะเข้าหกเดือนครับผม สูงคักแล้วครับผมเบิ่งพี่น้องเฮาจะปล่อย ปล่อยนกกระจอกเทศออกมากันครับผมนกกระจอกเทศ อ่าตอนนี้นกอยู่ใน JT ฟาร์มเฮาก็ยังเลี้ยงอยู่ในคอกอยู่พี่น้อง เป็นหยังคือเลี้ยงอยู่ในคอกเพราะว่า อ่าจะเป็นผลดีต่อการเลี้ยงนกกระจอกเทศเฮ็ดให้นกกระจอกเทศอ่าเวลาหน้าหนาวหน้าฝน เขาจะบ่ได้เปียกฝนเปียกร้อน เพื่อที่จะบ่ให้นกเป็นไข้เป็นหวัดครับพี่น้องนี่ครับการปล่อยปล่อยออกมาต้องมีพื้นที่ไว้ให้เขาแล่นเล่นครับพี่น้องเบิ่งดูโอ้ปีกงามครับ นกกระจอกเทศตอนเช้าต้องแล่นออกกำลังกายครับนี่แหละ อ่าหาคนไปเลี้ยงคอกน้อยๆก็เฮ็ดให้นกขาเสียได้ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนึงถึงอ่าคอกนกพร้อมครับบ่แม่นว่าอยากได้แต่ว่าบ่มีพื้นที่ก็บ่ดีครับพี่น้องบ่แม่นผมสิอยากขายอย่างเดียวเด้อ อืมต้อง ต้องมีพื้นที่ในการเลี้ยงพร้อมครับเบิ่งดูโอ้ยงามคักตอนเช้านี่ครับเอานี่คาบาเล่เด็กน้อย อันนี้บ่แม่นนกไอ้ บ่แม่นนกลำแพนด้วยครับอันนี้เขาเอิ้นเลยว่านกเต้นแลนคาบาเล่ครับออกกำลังกายครับผมนี่ นี่หลังจากนั้นก็สิเริ่มไปกินอาหารแต่ว่าเฮาบ่ทันเอาอาหารมาให้ครับเป็นอาหารเก่าอยู่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคอกนึงครับผม นี่ครับอีกคอกนึง <laughs> โตใหญ่แล้วครับผม บักนี่รุ่นห้าเดือนสิเข้าหกเดือนครับ <laughs> หัวสิจูหลังคาแล้วครับผม ไอ้เสาตัวนี้สองเมตร สองเมตรสามสิบหัวสิจูแล้วครับ โอ้โห เลี้ยงนกกระจอกเทศใหญ่ไว้พี่น้องบ่ได้ตัวนะครับกันบ่ได้ล่องเลี้ยงโอ้ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดนกเลยหนึ่งเดือนเรานี่แป๊บเดียวครับผม นี่ครับยามเช้าเขาก็จะปล่อยยามแลงก็จะเอาเข้าคอกมานอนในคอกคือเก่าครับผมนี่ เบิ่งครับ พื้นที่อาจจะน้อยไปแน่นิดนึงครับแต่ว่าก็โอเคบ่ได้แคบสำหรับนกครับผมนี่ เห็นบ่ครับนี่โอ้รุ่นนี้ ห้าหกเดือนครับผมอันนี้ห้าเดือนกว่าสิเข้าหกเดือนแล้วครับ เบิ่งอาหารครับ บ่เหลือครับรุ่นนี้กินหลายขึ้นไปเรื่อยๆครับผม หลายขึ้นไปเรื่อยๆก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาโตใหญ่เขาก็ต้องรับสารอาหารไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าอันนี้ก็อยู่ ห้าเดือนถึงหกเดือนน่ะ น้ำหนักอยู่ประมาณ ตอนนี้น่าจะได้สามสิบโลกว่าแล้วครับผม สามสิบโลกว่ามือหนึ่งก็ต้องตกแล้วครับตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่โลห้าโลครับผมเฮาก็เฉลี่ยเอาครับผมเช้าหนึ่งกับถังสีครับผมบ่เบิดเฮาก็ จงไว้กินตอนค่ำตอนแลงก็เอาเข้าไปไว้ในคอกผมเพราะว่านกรุ่นนี้ก็คือลดปัญหาการขาเสียหรอกครับผมนี่ ขาคอเขาของสีนี่คือลดปัญหาการเสียหรอกครับผมโอ้ยงามดีครับพี่น้อง นี่แหละการเลี้ยงเลี้ยงให้มีความสุขครับผม เลี้ยงให้มีความสุขเดี๋ยวเงินตามมาที่หลังครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดกดแชร์ไว้ด้วยครับพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกเนาะโอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์สนใจเรื่องนกกระจอกเทศอ่ามีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องนกกระจอกเทศอ่าทำธุรกิจเกี่ยวกับนกกระจอกเทศครับพี่น้อง สนใจเรื่องนกกระจอกเทศสามารถโทรติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผมไม่ได้หวงวิชา ไม่ได้หวงวิชา มีหยังก็บอกอยากรู้หยังก็โทรมาสอบถามกันก่อนครับผมก่อนที่ตัดสินใจลงมือทำการเลี้ยงอ่าสัตว์เลี้ยงเขาต้องมีความรักความเอาใจดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงครับผม ตอนนี้ก็โอ้โห นกกับโตไปตามวัยที่เราต้องการอยู่นะครับผมเอาพี่น้องฟังได้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อผู้ใดอยากได้นกตอนนี้มีแบ่งอยู่ประมาณสิบคู่ครับพี่น้อง สิบคู่สุดท้ายแล้วครับผมของปลายปีนี้อ่าช่วงปีใหม่กับนกอาจจะจากเดือนหนึ่งสิเป็นสองเดือน หรือว่าสามเดือนก็ค่อยคุยราคากันครับเฮาก็บ่ได้ขายแพงครับผม แบ่งเกษตรกรไปใส่ไปเลี้ยงน้ำกันครับ อ่าสวัสดีครับผม